สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มากินข้าวครับ กินข้าวครับ <coughs> เนื้อแดดเดียว มาเด้อ อืมเดี๋ยวว่าบ่เอิ้น ทักทาย อืม อืม ข้าวเหนียวร้อนๆนะ กินข้าว อืม กินข้าวพี่น้อง อ๋อเข้ามาแล้วก็หนีข้อย อืม อือ กินข้าวซื่อๆดอก อืมก็เลยไร อืม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ ดาวโรจน์บุญเกียรติ หัวเราะมาทักทายแล้วหัวเราะเลย นะครับ ครับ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  อืม <chuckles> ครับทักทายครับ ทักทายครับผม อือแบ่งบัง อืม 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 ทักทายครับผม อืม ก็คือกินอย่างเนาะ แต่ละมื้อ กินหาแนวกินยากยาก อืม พอ กินส่ำนี้อะ อย่าไปกินมันหลาย กินข้าว อีหลี กินหลายแล้วก็ พอมันเขา อืม กินเพื่ออยู่ <coughs> กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ ไปล้างมือก่อน ใจอยากจะบอกว่าฉัน ทักทายเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย แม่นอยากเป็นคนดังนำเขา เออ สิได้มีเงินมีรายได้เร็วๆ สิได้มีโฆษณาเข้าในคลิปหลายๆ ให้หมู่เจ้ากดไลค์กดแชร์เด้อ หาเงินส่งกุญแจรถ หาเงินผ่อนกุญแจรถนี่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  อู้ บ่ได้เอามาอวดเด้ นี่นี่อันนี้ก็นี่นี่ อันนี้ก็นี่พี่น้อง โอ้ ชีวิต วาดเอ๋ยวาสนา สู่เก้าเมียเพิ่นให้กลับคืนมา คืนมาหาอ้ายสาลา มันแสนละกำลำบาก อ้ายบุญจันทร์เบิดแฮงสู่โต ลูกกินข้าวบ่เคยอิ่ม ให้เจ้าเบิดหักกะปาแต่อ้าย ขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่อ้าย ร้องได้ส่ำนี้ล่ะ เอ้า เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ คุยกันเล่นส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ เจอกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ส่วนผมก็สิเฮ็ดงานต่อ ฮ้าว